นะ ด้วยพระสูตรพระสูตรเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันละเอียดมากมันเยอะมันมาก ก็เลยต้องอธิบายทีละอย่างทีละอย่างทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วมันจะ ลิงก์ต่อกันไปต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ โยมถึงจะเกิดความเข้าใจครบหมด บางทีเรารู้คำพระศาสดาแค่นิดๆหน่อยๆเราก็เลย เลยเป็นเหมือนตาบอดคลำช้าง รู้ไม่หมด ก็เลย มาประกาศความเห็นแบบนั้นแบบนี้กันบ้าง นะ มันก็เลยเกิดการทะเลาะกัน พระเจ้าก็เลยอุปมาเรื่องตาบอดคลำช้างขึ้นมา พระราชา พระราชาเอา ให้มหามาตย์เนี่ยเอาคนตาบอดแต่กำเนิด มาจับช้าง จับช้างมาตัว คนตาบอดตรงนี้ ไปจับที่ขาสิ นี่ไปจับที่งวงนี่ไปจับที่งานี่ไปจับที่หางนี่ไปจับที่หู นี่ไปจับลำตัว เสร็จแล้วก็เรียกคนตาบอดทั้งหมดมา อ้าวตาบอดคนที่หนึ่งช้าง ลักษณะยังไง ไอ้คนจับขาก็บอกว่าช้างลักษณะเหมือน ท่อนไม้นะเออ อีกคนหนึ่ง ไปจับที่หูก็บอกแหมช้างเหมือนกระด้งอืมอืม ไอ้พวกจับที่หางก็บอกช้างเหมือนแส้นะ ไอ้พวกจับที่งาก็บอกอย่างหนึ่งไอ้นั่นก็บอกอย่างหนึ่ง ไอ้คนตาบอดพวกนี้ทะเลาะกันใหญ่เลยไม่ใช่ช้างเป็นอย่างนี้ไอ้บอดพวกนี้บอกช้างเป็นอย่างนี้นะ พระราชาหัวเราะสนุกชอบใจนี่ ก็คือรู้หน่อยหนึ่งนะ ดังนั้นเวลาเรารู้คำพระศาสดาทีละหน่อยทีละหน่อยเราก็มานั่งทะเลาะกันไง มันก็เลยเกิดเป็นสายสายนี้สายนี้สายนี้ นะเพราะไม่รู้รอบ นะ แต่ถ้ารู้รอบแล้วเหมือนคนตาดีเห็นช้างทั้งหมดแล้ว อันนี้โสดาบันก็ยัง <coughs> โสดาบันนี่เหมือนเห็นแค่อะไร เหมือนเห็นแค่รอยเท้าช้าง สกทาคามีนี่เห็นรอยสีตัวของช้างข้างต้นไม้ นะอนาคามีเห็นเหมือนรอยที่ช้างเอางวงหักกิ่งข้างบนอืม ส่วนพระอรหันต์นี่เห็นทั้งตัวอ่าเห็นนะ ดังนั้นกว่าจะเห็นเหมือนพระเจ้านี่ต้องอรหันต์นะ แต่พอเราโสดาบันขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นร่องรอย เห็นร่องรอยแล้ว เราก็จะเริ่ม เข้าสมาธิ ปฐมฌานได้ทุติยฌานได้ตติยฌานได้ใช่ไหม เราก็เริ่มโอ้โหใช่ละสงสัยต้องมีจริงที่พระเจ้าตรัสมานี่จริงแน่นอนใช่ไหม เราเริ่มเห็นร่องรอย พอเห็นอย่างนี้พระเจ้าบอกฉันทะจะเกิดขึ้นใช่ไหมความพอใจเกิดขึ้น อุตสาหะเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นเห็นนะ ความอุตสาหะพยายามเกิดขึ้น เนี่ยเหตุปัจจัยของมัน ดังนั้นฉันทะจึงเป็นเหตุให้เกิดวิริยะอุตสาหะจริงไหม อ่านี่ ลักษณะนี้ก็เป็นปฏิจจสุบาทเหมือนกันคือเป็นธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ